ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์และประธานสภาอบจ.สมุทรปราการร่วมกันมอบข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้สูงอายุเนื่องในโอกาสวันครอบครัว สิบสี่ เมษายน สุขสันต์วันสงกรานต์พระมหาสมิทธโชติโกเจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์พร้อมด้วยนายสมควรชูไสวประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและทีมงานแม่ครัววัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ร่วมกันมอบข้าวสารอาหารแห้งรวมกว่า สามร้อย ชุดให้กับผู้สูงอายุเนื่องในโอกาสวันครอบครัว สิบสี่ เมษายน สุขสันต์วันสงกรานต์ณ บริเวณด้านหน้าศาลาคุณแม่วงวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยมีตัวแทนและกลุ่มผู้สูงอายุจากชุมชนเด่นชัยคอนโดชุมชนซิตี้วิลเลจชุมชนอุดมทรัพย์และชุมชนคลองคอต่อฝั่งน้ำจืดและชุมชนคลองคอต่อฝั่งน้ำเค็มเดินทางมารับมอบข้าวสารถุงละห้ากิโลอาหารแห้งประเภทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถุงละยี่สิบซองและอาหารปรุงสุกมาม่าผัดกระเพราหมูสับกลับไปรับประทานที่บ้านอีกด้วยทั้งนี้ทางวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์หวังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือและดูแลกลุ่มผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ในชุมชนเนื่องในโอกาสวันผู้สูงอายุแห่งชาติ สิบสาม เมษายนและวันครอบครัว สิบสี่ เมษายนนอกจากนี้ภายในงานนายสมควรชูไสวประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการยังได้นำร่มและผ้าเช็ดหน้าของกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าภายใต้การนำของนายชนสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการมาถวายให้กับพระภิกษุสงฆ์วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ในครั้งนี้ด้วยโดยมีทีมงานอสมหมู่สองตำบลบางปูใหม่นำโดยนายสรนาถหมัดกอเสมประธานอสมหมู่สองตำบลบางปูใหม่มาอำนวยความสะดวกตั้งจุดคัดกรองเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
อ่าพอถึงมาทยอยกันมาแล้วทีนี้ ถุงเบอร์เริ่มเลยถุงใส่ อ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวของเราตรงนี้ อ่า
มาม่าจะเพิ่มได้นะมาม่าจะเพิ่มได้ อ๋อมันนึกมาม่าเนี่ยมาม่าผัดบอกไม่ได้มาม่าผัด
นี่นะ ของแห้งแห้ง ไปเอาละครับ ภาพแข็งแรง
ได้สี่คน
ครับ
ได้
รับไปเลย
<laughs>
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด